คุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ไหมครับ คุยกับใครสักคนหนึ่งเขาก็ชอบเรา และเราก็ชอบเขา เฮ้ยทุกอย่างมันดูแบบดูดีไปหมดเลยอะแต่ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ขอเราคบเป็นแฟนสักที ทั้งๆที่ก็คุยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วความสัมพันธ์ของเรามันก็ดูพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เพราะอะไรอะทำไมเขาถึงยังไม่ขอเราเป็นแฟนสักที คุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ไหมครับผมเชื่อครับว่าคนที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยคุณก็ต้องมีความสงสัยบ้างแหละว่าเฮ้ยเราไม่ดีเหรอวะหรือมันเป็นเพราะอะไรวะทำไมเขาถึงไม่ขอเราเป็นแฟนสักทีโอเคเรามาดูกันครับว่าปัจจัยที่ทำให้คนที่เขาชอบเราเนี่ยยังไม่ขอเราเป็นแฟนมันมีอะไรบ้างมันมีสองปัจจัยครับปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยคือปัจจัยที่เขามองตัวเองส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยคือปัจจัยที่เขามองเราเริ่มจากปัจจัยที่หนึ่งก่อนปัจจัยที่เขามองตัวเองอย่างแรกเลยครับคือเขามองว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครหลายๆคนเนี่ยครับคือเขาก็ยังอยากโสดอยู่นะแต่ว่าเฮ้ยก็เหงาอะอยากมีคนคุยยังชอบผู้หญิงอยู่ยังชอบผู้ชายอยู่ยังอยากมีคนคุยอะแต่ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนแต่ก็กลัวเหงาคนแบบนี้มีเยอะมากเลยนะครับยิ่งในสังคมยุคนี้เนี่ยยิ่งมีเยอะเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงกันง่ายมากขึ้นเรารู้จักคนได้ง่ายมากขึ้นมันเลยทำให้เกิดเรื่องพวกนี้เยอะมากขึ้นและอย่างที่สองก็คือเขาอาจจะยังมีประเด็นค้างคาใจอยู่อย่างเช่นเขาอาจจะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปได้สูงมันมีหลายคนมากๆครับที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใครอีกคนเพราะว่ายังคงลืมคนเก่าไม่ได้ถามว่าเฮ้ยคุยโอเคชอบแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เขาลืมแฟนเก่าได้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังไม่คบกับคุณและอย่างที่สองครับก็คือเขายังอยากโฟกัสงานครับบางคนเนี่ยครับจริงจังกับงานครับเวลาทำงานก็อยากจะโฟกัสให้เต็มที่แล้วเขาก็มีความคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีแฟนมาทำงานได้ไม่เต็มที่แน่เลยหรือว่าคงดูแลแฟนได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นคุยเล่นขำๆแบบเนี้ยโอเคไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะคนคิดแบบนี้ก็มีเยอะเช่นเดียวกันอย่างเพื่อนผมที่กำลังโฟกัสกับงานอยู่กำลังเปิดธุรกิจใหม่อยู่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่พร้อมมีใครผมถามเหตุผลมันเพราะอะไรเขาก็ยังอยากโฟกัสงานอยู่หรือที่เห็นกันเยอะๆเลยนะครับตามข่าวก็คือดาราชอบพูดคำนี้ซึ่งเอาจริงๆมันมันเป็นจริงๆนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็อยากโฟกัสงานจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะหลุดโฟกัสแล้วก็อย่างที่สามครับคือเขาอยากมีเงินเยอะกว่านี้ครับหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยยังไม่มั่นคงเลยจะพาใครเข้ามาก็เฮ้ยกลัวว่าจะดูแลเขาได้ไม่ดีพอก็มีเยอะครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยครับค่อนข้างจะซีเรียสอยู่แล้วครับว่าผู้หญิงจะมองเรายังไงในเรื่องของฐานะผู้ชายจะซีเรียสเรื่องนี้มากกว่าผู้หญิงครับมันก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขายังไม่อยากคบกับคุณเป็นแฟนเพราะเขากังวลเรื่องนี้ก็เป็นไปได้และข้อที่สี่ครับก็คือเขายังตักตวงผลประโยชน์จากเราอยู่ครับผมบอกเลยว่าคนที่เป็นตามข้อนี้มีเยอะมากครับบางคนเนี่ยครับเข้ามาหาเราเพียงเพราะว่าต้องการอะไรบางอย่างแต่พอได้มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นี่หว่าเป็นแฟนก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นผูกมัดกันมากขึ้นอยู่แบบนี้ต่อไปก็ไม่เสียอะไรซึ่งมันก็โอเคสำหรับเขาแต่แน่นอนสำหรับเรามันก็ไม่โอเคถูกป่ะจริงๆแล้วคนที่เป็นแบบนี้ส่วนมากคือคนเจ้าชู้นะและไม่ใช่แค่ผู้ชายนะผู้หญิงก็เช่นกันเป็นได้ทั้งสองเพศเลยเพราะฉะนั้นคุณลองเช็คดูว่าคนที่เขาชอบคุณและคุณยังไม่ได้คบเนี่ยคุณลองมองดีๆซิว่าเขากำลังตักตวงผลประโยชน์อะไรจากเราอยู่หรือเปล่าต้องลองดูแต่ถ้าสำหรับบางคนที่ปัจจัยด้านบนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ติดลองมาดูปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยที่เขามองเรา อย่างแรกเลยคือเขายังไม่รู้สึกคลิกกับเราขนาดนั้นครับ ซึ่งมันไม่หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะ มันไม่หมายความว่าคุณทำอะไรผิดนะ มันอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างของคุณ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขายังไม่โดน แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม มีหลาย ๆ มุมที่เขาชอบคุณ แต่ถ้าหากจะเป็นแฟนเนี่ยเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันยังคาใจเขาอยู่ ถ้าเขาจะคบกับคุณแบบจริงจัง มันเลยทำให้เขาเนี่ยมาคิดว่าเฮ้ยลองคุยคุยต่อไป ดูนิสัยกันต่ออีกหน่อย เผื่อไม่ใช่เว้ย เผื่อไม่ work เว้ย ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ และนี่ก็คือปัจจัยที่เขามองคุณ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณไม่ได้ผิดนะ คุณก็แค่อาจจะยังไม่ใช่สำหรับเขาแค่นั้นเอง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็ได้ สักวันหนึ่งคุณอาจจะเจอคนที่เขาโอเคกับทุกอย่างที่เป็นคุณ โดยที่เขาไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคุณเลยก็ได้ และอย่างที่สองครับก็คือเขาไม่สบายใจครับเวลาอยู่กับเรา ไม่สบายใจที่นี้นี่กว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเรามีพฤติกรรมที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้วางใจเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนที่เข้ามาคุยกับเรา หรือเฮ้ยเราดูเป็นคน friendly มากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งเขาอาจจะไม่ชอบคน friendly หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราขี้หึงเขามากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งทำให้เขาอึดอัด ซึ่งหลักๆเนี่ยมันคือการที่เขาอะอยู่กับคุณ และเขาไม่รู้สึกว่าเขาสบายใจขนาดนั้น บางคนเนี่ยครับจะเป็นแฟนอะก็ตัดสินใจง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่สำหรับบางคนนะครับจะเป็นแฟนเนี่ยต้องคิดเยอะต้องมองหลายมุมต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น ซึ่งสำหรับแต่ละคนเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วยแหละครับว่าอายุเท่านี้เฮ้ยแค่ ยี่สิบ เองคบเล่นๆ ไม่ใช่ก็ผ่านไป อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เริ่มมองหาคนจริงจังได้แล้วจะ สามสิบ แล้วอายุ สามสิบ กว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่รีบหาแฟนเดี๋ยวหายากแล้วไม่ต้องดูมากมายก็ได้เอาแค่อยู่ด้วยสบายใจก็พอละอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆคนหลายๆช่วงอายุมันก็มีอะไรที่แตกต่างกันหมด เพราะฉะนั้นทางแก้คืออะไรเราไปแก้ความคิดเขาได้ไหมไม่ได้ สิ่งที่เราจะแก้ได้ก็คือเรื่องของตัวเราเอง ว่าเฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้มันดีกว่านี้ หรือถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราทำดีแล้วทุกอย่างมันโอเคแล้วลองดูซิถ้าเราคุยกับเขาล่ะว่าเฮ้ยเธอคิดว่าเรื่องของเราเนี่ยมันถึงระดับไหนแล้วหรอถามแบบเล่นๆก็ได้ทีเล่นทีจริงลองดูซิเขาตอบยังไงความเป็นไปได้มันมีไหมถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นไปไม่ได้เว้ยดูเหมือนเขาจะเลี้ยงเราไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ถอยออกมาครับถ้าคุณไม่ happy คุณก็แค่ next ผ่านไปแต่คุณ happy รู้สึกว่าเอออยู่นั้นแล้วมันก็โอเคคุณก็อยู่ไปได้มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอยู่ที่คุณตัดสินใจครับซึ่งคลิปนี้มันจะช่วยให้คุณพอที่จะเห็นอะไรบางอย่างว่าสถานะที่คุณอยู่ณตอนนี้อะไรคือตัวที่มันฉุดรั้งไม่ให้มันไปต่อเพื่อที่คุณจะได้นำไปตัดสินใจถูกว่าคุณควรทำยังไงต่อไปขอให้คุณโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ